นี่ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกันกดแชร์ด้วยล่ะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย
ราคาแบบถ้าเป็นร้อยรอบผมว่าแบบอ๋อโจรแก๊งเดิมเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
กดการเล่นเกม GTA ตอนตีหนึ่งให้10 ล้านหายสุดหลอนสยองสุดจัด
เออการ GTA หลังเที่ยงคืน
เหี้ยมันมีอยู่สี่ข้อให้เลือกแม่งเลือกข้อที่พวกกูเล่นนี่เหี้ย เออสังเกตอะอะไรนะไอ้ที่มันเรื่องนั้นอะอะไรนะไอ้ TNT เนี่ยไอ้ dark web ไอ้เหี้ยมันจะมีอยู่สี่ข้อใช่ปะแล้วสังเกตที่แม่งกดอะไม่จะกดแต่ข้อสองเว้ยสังเกตอะผมสังเกตมานานแล้วเออแม่งจะกดแต่ข้อสองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยครอบครัวโกโกวาเหี้ยโคตรเหี้ยแล้วก็ผีเด็กช่างไงเหี้ยหายผ่าน กูรั่วเลย
เย้
แต่ละคลิปไปเยอะ
กดการเล่น GTA ตอนตีหนึ่ง ไม่เอานะไอ้เหี้ย ให้กูได้ผ่านแบบราบรื่น
ฝนตกลูกน้าบอกเราแล้วเว้ย <chuckles> คุณดูบอก
เน็ตทุกคนก็ไม่ได้มีปัญหาทุกคนอยู่ดีไปผมว่า
ใช่
แม่งบักแล้วไอ้เหี้ย
ต้องให้คุณวินดำเนินอะต้องให้คุณวินเป็นหัวอะมันจะไม่หลุดตอนนั้นอะที่เราเล่นกันอะ
แปลว่าคำสาปมันไว้ใจผมวะ
<laughs> เริ่มเริ่ม
มาช้า
เริ่มสงสัยหมอ
มาช้าแต่มาแน่ คำสาปอะ
เออเริ่มสงสัยหมอ
เอ้ย เน็ตผมดีเหอะ
เชื่อผมมาแล้ว
แย่ละ
เอ้ยเดี๋ยวผมถามก่อนแต่ละคนใช้เน็ตค่ายอะไรกันฮะ
เริ่มรั่วแล้วตกดึกเริ่มรั่ว อะไรนะ
แต่ละคนใช้เน็ตค่ายอะไรกัน
<laughs> ผมใช้ ค่ายแดง
เนี่ยผมก็อยากขายแดง
ผมเขียว
ผมว่าค่ายแดง
ขายแดงหนาวเขียวหนึ่ง
เฮ้ยผมเขียวว่าเขียวก็ไม่แย่แล้วผมก็ใช้มือถือแค่เขียว
อืมใช่ใช่ผมมือถือเขียวเน็ตบ้านแดง
เออ
แบบแดงเลยเป็นแบบแดง200เลย
<laughs> พิง
เออปิงเลยเยอะเวลาเล่นเกมในมือถือมันปิงจัดอะ
เออ เหรอ
โหล
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเช็คก่อนเช็คก่อน
เช็ค
เช็คก่อนเช็คก่อน
ฮัลโหล
เงียบเงียบแล้วรู้สึกใจคอไม่ดี
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับโอเค
อ่าผมไม่นี้
อ่ะกูเป็น buyer ได้ไอ้เหี้ย ไอ้กูเป็นคนซื้อแหละไอ้สัตว์มา สับแก้เคล็ดได้ไอ้เหี้ย
เออตอนนี้สลับตำแหน่งอะ
เออแก้เคล็ดนะน่ามึงยังเป็นอีกนะเนี่ยตอนออกมาทุกคนก็ยังดูปกติไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
ใช่ แข่งขันกันทุกคนอะวิ่งมาก็เนี่ยวิ่งก็ปกตินะเนี่ย map ก็เปิด
เออ
map ก็โชว์ปกติ
เออครบ32ทุกคนอ่ะ
อืม
เก็บเข้าไปคาซีปุ๊บปั๊บ
cutscene เขาแม่งแรงว่ะ
ถ้าอีกรอบหนึ่งนี่ผมว่าเราพักก่อนไหม
เออเราพักกัน
ได้นะ จริง
โอ้
เฮ้ย
นั่นไง
ตกใจเลย
เกมกูแคบ
เป็นไรครับ
อ้าว
โอ้ยตูตอนเขา
โอ้ยคุณฟัง
วันหลังไหม มันแปลกๆแล้วมันผมว่าเราโดนคำสาปแล้ว
ใช่ใช่เอาวัน ที่ผมหยุดอะเอาวันที่ผมหยุดอะเออวันนั้นแหละ <laughs> วันหยุดผมอะเอาวันหยุดผมด้วยอะเออลอง
เอ อ ไอ้เหี้ย โจที่แรงว่ะแน่จริงอยู่ไม่ได้
เหี้ยหลอกเลย
เออ วันเดอร์อยู่ไหนอะวันเดอร์มาดูนี้ผมเลยดิเนี่ย วันเดอร์เห็นตรงป้ายนั้นปะ ผม
ไม่ได้พี่เชี่ยชิบหาย
มันคืออะไรมันคือกะหรี่อะหรืออะไร มันคืออะไรอะ
ฮะ อ๋อ
ผมเห็นว่าใช่ผมเห็นนะแอนนาเล็กอะแอนนาเล็กมันคืออะไรอะ
เชิญไปแล้วพี่เชิญไปแล้ว
ไม่รู้อะ
โปรโมทอะไรโปรโมทกะหรี่อะ
หลังเปล่าหลังเปล่า
อะไรวะ
ไอ้ยคุณมาดูตรงผมดิอยู่ตรงร้านปืนอะ
ไหนวะ
ตู้ไอ้ว่ารถตู้ไปแจกกรอบฟรี
รถตู้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่รถตู้ปริศนาตรงผมอะมันแจกกรอบฟรีเว้ย
เบต้า
เอา
เบต้า
ไม่ครับรถกู้รถตู้สวอตมันถ้าขึ้นปุ๊บมัน
รถกู้
รถตู้ รถสวอตถ้าขึ้นปุ๊บแม่งจะเติมเกาะเต็มให้
รถกู้ รถกู้
เหมือนรถไฟ
ไม่
เหมือนรถไฟ
รัฐไอ้รถ
เหี้ย
เหมือนรถพยาบาลอะ
รถกู้
ไหนวะกำลังวิ่งไป
รถตู้ โม
นี่ไงมาละ
เบเดอร์รถแรงนะ
สูญเสียความ
รถกู้
รถกู้ครับ
มั่นใจ
รถกู้เจ้าของรถมันจะเอารถมัน
ไหนเอ่ย
เนี่ยคุณไปเห็นเนี่ย
เอา
พี่ลองหาผู้ดิพี่คนในนี้จะยิงพี่ไปยัง
เอ้ยโอ้ยลงมาคุยกันเลยครับลงมาคุยกันเลยลงมาคุยกันก่อนเลย
เลยพี่
เนี่ยคุณเห็นป้ายนี้ปะ
เอ้ย
ไหน
เนี่ยป้ายนะ
ไหนอะ
เอ้ยคุณจะชดใช้ผมไงเฮ้ย
โปรโมท โปรโมทกะหรี่อะ
ชน
มาคุยกันก่อนเลยมาคุยกันก่อนเลย
โปรโมท โปรโมทกะหรี่
อันหน้าเล็ก
เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปเคลียร์พี่ผมกัน
เลย
ตำรวจมา
รถแปะสีโฟ
อย่ากดนะ
คูรุมาแปะสีโฟ
โอ้ย
โดนลูกหลง
เยอะตำรวจตำรวจ
เฮ้ย รอด เก็บรถ
โอเคโอเค โอ้โหร้องโคตรดังอ่ะ แม่งร้องโคตรดังอ่ะ พ่อ
หนี
ไอ้ยคุณได้จอดนิ่งๆหน่อยดิ
พี่ปล่อยวางจากไอ้เกมเกียร์นะ <chuckles> ปล่อยวางจากไอ้บอสเชียนั่นแล้วมาอยู่ในโลกนี้พี่จะเปลี่ยน
เดี๋ยวผมเช็ดรถให้ เดี๋ยวผมเช็ดรถให้ เรียบร้อยแล้วเช็ดรถแล้ว
เช็ดรถ
ความคิดเปลี่ยนพี่
คุณวินดูนี่ดิผมเช็ดรถให้คุณนันเดอร์ เช็ดรถกัน เช็ดรถ
ทำอะไรกัน
เช็ดเช็ดรถเช็ดรถ
ครับ ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหม
เยอะตำรวจแม่งยิงโคตรแรงเลย
อ๋อ
บริการเช็ดรถฟรี
มีการใช้รถ
เอาตูดเช็ดได้เอาตูดเช็ดรถ
ตัวเช็ดรถ
เดี๋ยวเรารอรถขยะก่อนดีกว่าระหว่างนั้น
มันไม่เจออะช่างแม่ง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว <coughs> ผมบอก ผมมีสูตรอยู่
คุณเอ้ยคุณโรเวนรออยู่แล้วกันนะคุณดันเดอร์ได้รออยู่แล้วกัน
อะไรแหละ
ผมพาคนหนึ่งมา
การจราจรติดขัด
เออผมรู้ คุณเอนเดอร์ ผมนึกถึงมีมในเฟซอ่ะผมไปเจอในเฟซย่ามีม GTA อ่ะเรียกว่าเวล 10เวล5แม่งไปชักปืนใส่เวล 8,000 ไหนเหี้ยโง่
อ๋อ
แม่งห้ามมันไม่ทันไหนเหี้ย
อ๋อผมเห็นแล้ว แม่งขี่มาร์คทู
ตายไป
ต้องโยสองนิ้ว ต้องโยสองนิ้ว อย่ากดอีนะ
ว้า
เฮ้ย C4 กูเห็น C4 ใช่ไหมกูเห็น
ไอ้เชี่ย
C4 กูเห็น C4
ไหนวะ
C4 อยู่ท้ายรถอ่ะท้ายรถจอห์นวิก จอห์นวิกมี
มาเฮ้ยไอ้เชี่ยรถผม
C4 เยอะมากนะ
ใครวะรถเมื่อกี้ใคร จอห์นวิกเขาจะตามล่าคุณ
อย่าได้ฆ่าหมาแล้วทำลายรถเขา เจ้าทีเขาแรง
แม่งเอ้ย
หมอท้าทายอำนาจจอห์นวิกแล้วหมอ
ลีออนเอสเคนเนดีเปิดศึกจอห์นวิก
เลียอนกูเปิดจอห์นวิกเลยวะ
รถกูไม่เกียมแต่ยังอยู่ทรง
Merryweather Security can.
ไอ้เคซี
Don't hesitate to call.
แล้วพี่คนนี้เขาโอ้โหเวลสาม
เพิ่งเล่น เพิ่งเล่น
บอกพี่คุณนะแบบว่าให้ทำตัวนิ่มๆถ้าชักปืนเมื่อไหร่แล้วก็ เราไม่รู้จะทำยังไงนะ
ตำรวจบิน
อุ้ย
เหี้ยอะไรระเบิดวะ
Hello, this is Morse Mutual Insurance.
ไอ้ยาลีออนกูตายคารถเลย
ลีออนกับจอห์นวิกกี้
โอ้ฮัลโหล sir เปิดไมค์ในเกมได้กูเปิดสวนเลยโอ้ฮัลโหล sir
เอ้ยรถฉีดน้ำ
สวัสดีครับ
เฮ้ยรถผมรถ
เฮ้ย
เอ้ย
ผม
ไอ้เหี้ยไปคุณไปลองปรับไมค์ดิ
มันปรับให้ได้ตรงไหนนะ
หน่วยสวัสดมันฉีดน้ำไม่ใช่หน่วยสวัสดหน่วยดับเพลิง
ออนไลน์ไม่มีปูนให้จกนะมีแต่ยาให้จก มีแต่โคเคนมีแต่โคเคนกับกัญชา
มันเปิดไม่ตรงไหนนะ
เอ้ยเหี้ยถังแอนเลยเหี้ยถัง สวัสดีครับ ยืนดีๆนะครับระวังหลังแอนนะ โอ้โหรถดับเพลิงผ่านหน้ากูไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
เฮ้ยตำรวจหาเรื่องอ่ะ
กูโดนเกลียน
อันนี้ป่ะเออ
ผมถามเขาก็พูดเสียงเขาอยู่พูด รถแม่งกระเด็นไอ้เหี้ยคุณนึกว่าวันสิ้นโลกไง
อืม
ถ้าไม่ใส่เก็บเสียงนี่มันเออ
นี่ไงโดนกวาดลาน
ฮัลโหลฮัลโหล
โด นวินาศสันตโลเขาบอกวินาศสันตโลจริงๆไง
แล้วตำรวจบินเลย
วันสิ้นโลกวันสิ้นโลก เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนร้อยแชท
รถตะเลิดรถระเบิดเลยเหี้ย
FiveM ไม่มีอย่างนี้นะ FiveM ไม่มีแบบนี้นะ FiveM ไม่มีแบบนี้ บอกเลยว่าที่นี่อิสระกว่า FiveM FiveM ไม่มีแบบนี้แน่นอน รถแบทแมนแม่งโคตรน่ากลัว ลีออนไอลีออน โดนด่าไอลีออน
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะทำไมผมไม่ได้ยินอะไรเลยวะ
ปรับเป็นเปิด on ให้หมดหรือเปล่าครับคุณได้ลองปรับเป็น on ให้หมด
หมดออมหมดแล้วนะ
ผมได้ยินนะผมปรับสุดเลยนะผมปรับแบบเสียงอันเนี้ยสุดเลยอ่ะสุดเลยอ่ะสุดทุกอันเลยอ่ะ
กำลังสนุกกับการ <laughs> บดขยี้รถ
หายวะ
กูจะออกยังไง
เอาปืนเอเลี่ยนยิงนะคุณ
<laughs> ผมมีรถที่ดีกว่า
ไอ้ยังมีนาตันตะโล เลตุ้มเฟเลย
ติเกีย
ผมไม่ได้ยินอ่ะ
ส
เราปรับ
ปรัสเกียส
สายปืนกู
อิสเกโรอยู่ไม่ว่า ยังไม่ใช่ยาอยู่
ปรัสเกียส
ปวดหัว
เมื่อก็ดูรอซานโตสดี นี่แบบคนนี้ครับ ว่าเกมแกเลย
Welcome to Los Santos Welcome to Los Santos คุณเดินเข้ามาข้างในก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่
ไม่
ไปยืนอยู่กลางถนนมันน่ากลัวนะเดี๋ยวลูกหลงแล้ว
เอ๊ะ
มีคนยิงผู้ใส่
ปืนพลุมันทำอะไรไม่ได้ครับปืนพลุมันทำอะไรไม่ได้หยุด
เยอะปืนบูอย่างโกงนี่
เฮ้ยโอ้ยมาแกล้งมือใหม่อย่างนี้ได้ไงอ่ะเอ้ยมาแกล้งมือใหม่อย่างนี้ได้ไง
เอ้ย รถกูเครื่องโซ
เฮ้ยผมต้องมาช่วยมือใหม่แล้วเดี๋ยวผมหาของมาช่วยมือใหม่ก่อน
เรื่องไป
แปลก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 อ่ะ
ยิงรถผม
ครับ
ใครยิงรถผม
ผมเอง นึกว่าตำรวจครับยิงเพลินเลย
เฮ้ยนี่มัน
เออเดี๋ยว
อาวุธช่วยมือใหม่นี่หว่า
Heavy Machine Gun
อาวุธช่วยมือใหม่
Heavy Machine Gun โอ้รถถังไอ้เหี้ยว้าวว้าวว้าว
วิ่งเลย
ไอ้เหี้ยรถถังบุกเซิร์ฟ
เหี้ยหน้าคอนโดแม่ง มีด้าน
หน้าคอนโดเลยแหละ
มีหน้าสันตโล
ผม
เอาเหี้ยรถถังกูไฟไหม้
แล้วใครมันลุกติดไฟวะ
เออรถถังติดไฟไอ้เหี้ย
มันแค่ติดไฟแต่มันไม่พัง
เออใช่ใช่
โอ้ยเหี้ยกูโดนดับแล้ว
ไม่มันต้องขับคนหนึ่งจริงอ่ะผมขับคือคุณขับมันยิงได้เลยไง
เอ้ยอยากลองขับรถถัง
ลองดูคุณวิน ไม่ทันแล้วโดนแย่งกันนะ
เดี๋ยวไปครับ เฮ้ยไลจู
โดน ไอ้คุณไปลองสะบัดดิเหรอ สะบัดดิ กระโดดเชือกกระโดดเชือกกระโดดเชือก ลองนั่งดูลองนั่งดู ลองดู
ชิบหายละ
โอ้
ลองนั่งดู
โอ้ยเย้ยไหลจู ไหลจู
ว้า ว ว้าว
วิ่งแล้วพี่ไม่อยู่แล้ว
ไหลจู
พูดอะไรว่าเลย
ป่าเมืองเถื่อน
อย่างมั่ว ยังโคตรมั่วเลย
หน้าคอนโดมันมีแต่ซากรถ
เฮ้ยคุณเดอร์เราชนต้นไม้ต้นมะพร้าว
เอ้ยตำรวจ
ต้นมะพร้าว
กระทุบหน้าเลย
ไอ้ไม่
เหี้ย โคตรน่ากลัวเลยอันนี้ลองนึกภาพแค่พวกเราแล้วคุณวิน โอ้โหออนไลน์ขนาดไหนเนี่ย
ว้า
ออนไลน์ป่วน
ออนไลน์หนักไปเยอะที่พี่
ป่วนอะ รวมตี้รวมคนกันเยอะๆแล้วก็ถล่มเซิร์ฟ
เหี้ยแล้วเปิดแบบไอ้ชื่อข่าวทุกคนอะบอกเลยโคตร เอ้ยเอาคนหนักยิงรถถังอะ <laughs> ศูนย์ไหนอะ
ไม่เอาเดี๋ยวเขาตายจริง
โปรแกรมนี้ยิงรถถังเลยอะ
อ้า
โอ้โหโคตรน่ากลัว
โดน
เฮ้ยคุณรถคุณโอปอไม่บัง
ปืนเอเลี่ยน
โอ้ย ต่อพี่แอ
เหี้ยกำลังวิ่งมาเลยตีลังกา
มาดิดิพี่สวย
ควันขึ้น
จงใจวิ่งใส่รถถังไง
ควันขึ้นรถถัง เออ
ว่าใครไม่ต้องทำแล้วไอ้เหี้ยรีแลกซ์แล้ว
ไอ้เหี้ย คนหัวเออรีแท็กกัน
ดีเลย
เฮ้ยชื่อแดงแล้วต้องจัดการแล้ว
<laughs> ชื่อแดงแล้ว
อุ้ยเชี่ย
ดับ
ชื่อแดงแล้ว
เอาเลยเอาเลย โอ้ย
เริ่มเป็นเป้าหมายเพราะชื่อแดง
ชื่อแดงมันจะเริ่มเป็นเป้าหมายแล้วพี่ เพราะอะไรแหละ
มีค่าหัว
มันถล่มเมืองแล้วมันดีไอพี่มันมีข้าวหัว
โหตำรวจแม่งขับรถชนผมแล้วผมก็ติดสามดาว
ไม่ใช่เราโดนชนนะเราติดนะ
ความผิดมึง ความผิดผมไหมเนี่ยแม่งขับมาแบบ70-80